วันหยุดอยากกินอีหยังหวานๆเลยลอยชินกรไปคาเฟ่ถึงบีสิลดความอ้วนอยู่กะซางแต่มันก็อยากคือเก่าโดนกินเทื่อบ่เป็นหยังดอกใจว่าสิมากินอันที่มันเป็นชีสชีสน่ะแหมว่าเขาเจ้าบอกว่ามันเบิดแล้วว่าสิจองไว้ก็ได้เด้อเขาเจ้าว่าสงสัยเพิ่นยันบีอ้วนเพิ่นก็เลยฟ้าวขายให้มันเบิด
Yeah.
<laughs> เป็นหยังกินเค้กสมก็ได้แน่ก่อนตาฮักตาหักเป็นตาแซ่บตาแซ่บเอามาอย่างละชิ้นพออย่าเอาหลายมันสิอ้วนนี่แต่อันเป็นตาแซ่บเด้อเบิ่งแหน่บรรยากาศร้านเขาเจ้าก็ดีดีมุมถ่ายรูปบักหลายเลยตรงนี้ก็เป็นโซนต้นกระบองเพชรมือบีไปฟ้ามันครึมๆคือฝนสิตกนี่ล่ะพอมุมถ่ายรูปเพิ่นหลายแฮงออกไปยืนไปส่องไปเบิ่งฟ้าแจ้งคือสิถ่ายรูปงามมุมนี่หาข้าวหนึงแนวที่เฮาสั่งไปก็ได้แล้วนากรก็นั่งถ่ายอยู่ปองนี่อันเขาเจ้าก็ตกแต่งตาฮักตาฮักเด้อยู่เส้นถนนอีหยังก็จุดทางกูนึงอีหยังนี่ล่ะทางเลิกน้ำจันกินหลายมื้อนี้กินนิดเดียวพอคงเคี้ยวๆบ่ต้องนับจังไปหากินผักกินหญ้านำคนเอา <laughs> มันอยากของหวานน่ะนะมุมหันแล้วก็ย้ายมามุมนี้น้ำสตรอเบอรี่นมเขาเจ้าแซ่บๆซื้ออีหยังนี่ล่ะมันเป็นนั่นเมนูภาษาอังกฤษกับสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ก่อนล่ะหวานกำลังดีบ่หวานแห้งแล้วบ่อ้วนปานใด <laughs> แม่ข่อยมักมุมหน้าต่างตรงนี้สวย เค้กสมกะตาฮักก่อนเอาเปาะอยู่วอฟเฟิลเขาเจ้าก็แซ่บๆเด้บีบอกชินกรอย่าปาดตอนใหญ่เด้อเอาตอนน้อยๆให้ข่อยข่อยสิอ้วน <laughs> นี่ดีมือชีดดอกชีดเดย์กินแซ่บซุมื้อจ้าเฮาก็เน้นผักเน้นหญ้าไปยังมีไฟบอกไฟเบอร์พวกทุเรียนน่ะเดือนหนึงกินบักหลายรอบมันมีไฟเบอร์เนาะแล้วบ่อ้วน <laughs> โอ้ยผู้เจ้าก็ชมเบิ่งบรรยากาศโลดนะมุมนี่ล่ะสวยถ่ายรูปน่ารักหน้าต่างแบบมองออกไปแบบดูแบบเออดูมีอีหยังอะใส่กระดูกเค้กสมซิมเบิ่งกันนะตักออกมาเด่นดึงดึงสิแซ่บสิอ้วนกินหยังกะแซ่บเด้ออีหลีคำใดกะแซ่บแต่คำใดกะแซ่บหวานแห้งดอกหวานพอดีเลยสิมากินเค้กกินนั่นขนมคาเฟ่จังซี่นั่นให้กินผักมาก่อนเลยเด้อยามมื้อเช้ายามเที่ยงๆบ่ายๆจังออกมาหากินจังซี่ยามแลงก็กลับไปกินผักกินปลาต่อ <laughs> จังสิบ่อ้วนหลายหั่นนะพักสมองชิวๆบ้างแต่บ้านบ่ได้ย่างมันสิอ้วนพักสมองผ่อนคลายแล้วก็จังไปหาเฮ็ดงานต่อแล้วบรรยากาศหน้าร้านเขาเจ้า November Homemade เค้กแซ่บเด้อ